สวัสดีครับ วันนี้ทำเรืออยู่บ้านทำเรือ ไม่ได้ไปขายของ วันนี้ถึงขั้นตอนการใส่กรงเดี๋ยวทำให้ดูกันนี่ครับ อันนี้ตัวเรือที่จะใส่กรงนะ มีก็ใช้ดินน้ำมันเนี่ย กดไปในตัวเรือแบบนี้ นี่ มันจะได้บล็อกในตัวเรือออกมาเราก็เอามาทาบที่ไม้ ที่เราจะทำกรงนะไม้ที่เราเตรียมไว้ เสร็จเราก็วาด นะครับ วาดเสร็จก็ฉลุ เรื่อยๆ ครับ ได้แบบนี้ แต่งซะหน่อย เสร็จแล้วก็เอาทาบไปในตัวเรือเนาะ แล้วก็ วาดรอยกระดูกงู เสร็จแล้วก็ฉลุ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วลองใส่ดูได้ไหม มันยังไม่ได้เราก็แต่งหน่อย เนี่ยพอลองใส่ดูมันได้แล้วเราก็ มาเลื่อยออก ถูกระดาษทรายหน่อยเรียบๆ จะได้ใส่แบบนี้ เราก็ใส่ไปเลย กาวร้อนใส่ คลิปนี้ไป นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วใส่กรง ลำนี้ใส่เสร็จแล้ว ครับวิธีใส่กรง ขอบคุณครับ